สิบสองและคนที่สิบสองของเราที่มันยังไม่เรียบร้อยเราก็เอามาลงให้มันครบสิบสองเราไม่กัก โดยปกติเนี่ยก็มีคนมาสำรองนะคือถ้าเรายังได้ยังก็ให้คนหนึ่งเนี่ยมาสมัครคนหนึ่ง เราก็ แต่เราแบบนี้ดีกว่าให้ชาวบ้านเขาตัดสินใจเนาะ ก็เลยขอกันนัดเดี๋ยวก่อนแต่ให้มันมีก็คือเบอร์ของเบอร์หนึ่งแล้วแล้วทีนี้ก็ถึงหกนั้นก็เบอร์สองแล้วก็สองถึงเจ็ดสองถึงสอง โอเคเนาะ
ครับก็เลยคนที่เจ็ดที่ทางคณะกรรมการ
อืม
มาก็เลยถามว่า เอ่อต้องมีการอย่างที่เราได้อธิบายอธิบายแจกแจงไปอะครับ
ใช่คือ ถ้ารวมทีม
ครับ
ครบมันก็จะต้อง จับสลากกันแต่เมื่อเราไม่ครบสิบทีมก็สองทีมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อ เพราะเราถือว่าเรา เราเนี่ยมาก่อนเบอร์หนึ่งแต่คุณมาครบสิบแต่นั้นคุณก็จะต้องรับผิดชอบกัน เอางี้แหละก็สู้กันเนาะ
ครับผม
สู้ครับเออ
ครับ
ให้ชาวบ้านมาตัดสินใจ ครับมา สู้กัน หลานเลยแล้วบ้างดิ
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้ว ลูกลูกลูก
ครับ
วิศวะนะเว้ย
ครับเป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกเทศมนตรีสองท่านนะครับท่านนครกิจวรรณกรและคุณนัทนะครับ
ครับ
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 ครับก็จะเป็นกลุ่มเบอร์สองครับ
เบอร์สองครับ ครับสู้กันนะครับชาวบ้านตัดสินใจ
สู้ๆครับ
ครับสาเหตุที่ไม่ต้องเพราะว่าอะไรครับทำความเข้าใจนิดนึงครับ
นะครับ
ไม่ต้องจับฉลากเพราะว่า
ครับเนื่องจากว่าทีมสูงเนินเนี่ยนะครับท่านมาไม่ครบทีมนะครับก่อนเวลาแปดโมงครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มรักสูงเนินเพื่อสูงเนินก็ได้สิทธิ์ของทีมก่อน นะครับก็ได้พูดคุยกับทาง นัดแล้วว่าถ้าอย่างนั้นนายกก็ขอเบอร์หนึ่งแล้วก็ทีมก็คือหนึ่งถึงหกนะครับไม่ต้องให้ทางข้าราชการเขาต้องลำบากใจนะครับก็ตกลงกันได้แล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะสู้กันในกติกาของกฎหมายอย่างชัดเจนครับ
ครับผม
โปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
ครับผมครับ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับ ครับ ครับครับเดี๋ยวเราจะคุยกับ ท่านผอ.ศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนะครับท่านว่าที่ร้อยโทภูมินันท์พรทิวโชตินะครับก็จะทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาการลาม่าครับท่านครับมันปัญหาเราแก้ปัญหายังไงครับปัญหาเกิดขึ้นจาก ที่เราไม่ต้องจับฉลาก
อ๋อระเบียบชัดเจนแล้วครับว่าคือถ้ากรณีที่มาก่อน ศูนย์แปดสามศูนย์ นะครับ
ครับผม
เราจะให้ลงเวลานะครับ
ครับ
แต่เราจะเริ่มเปิดรับสมัครเวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
คนที่จะลงเวลาได้นะครับเอกสารต้องครบถ้วนถูกต้องทุกอย่างนะครับโดยที่เจ้าหน้าที่รับลงเวลาเนี่ยจะตรวจสอบนะครับความถูกต้องนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าไม่ถูกต้องก็เอามาให้ถูกต้องมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมานะครับขั้นตอน
ครับ
แล้วคราวนี้ตามขั้นตอนคือ การยื่นรับใบสมัครนะครับเราจะออกตามลำดับที่นะครับคือสมมติว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองใครยื่นก่อนก็ออกให้ก่อนนะครับตามลำดับขั้นตอนนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าขณะยื่นเอกสารไม่ถูกต้องเราก็ต้องให้กลับเอาไปแก้ไขให้มาเพิ่มเติมให้เต็มนะครับแล้วถึงจะมายื่นลำดับต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับ กรณีที่มาพร้อมกันหมด ศูนย์แปดสามศูนย์ นะครับ ก็ต้องให้พูดคุยเจรจากันนะว่าใครจะยื่นก่อนยื่นหลังนะครับถ้าตกลงกันไม่ได้นะครับจะมีการจับฉลากนะครับในการที่จะเพื่อที่จะไปจับลำดับในการรับสมัครนะครับ
ครับผม
ขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับ
ก็ของการสมัครวันนี้กลุ่ม รักสูงเนินเพื่อสูงเนินกับกลุ่มสูงเนินคิดใหม่ทำใหม่การไม่ต้องจับฉลากเพราะว่า
เอ่อ ยื่นตามเวลานะครับแล้วก็เอกสารครบถูกต้องครับตามลำดับ
ครับ ครับ
วิธีการขั้นตอนนะครับ
ครับผม ก็เป็นการตกลงกันแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ไม่ต้องจับฉลากใช่ไหมครับ
ไม่ต้องจับครับ
ครับผมก็สร้างความเข้าใจนะครับตามกฎหมายการเลือกตั้งนะครับเพื่อป้องกันการตัวเองของท่านปลัดและทีมงานศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งนะครับเราก็ถ่ายบันทึกเป็นเอกสารเอ่อหลักฐานนะครับตามเวลานะครับ ตอนนี้ก็ เก้าโมงยี่สิบนาทีนะครับก็เป็นพยานนะครับในการ รับสมัครนะครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับครับผมครับผมก็เป็นการสร้างความเข้าใจนะครับก็จะได้ไม่ต้องลาม่านะครับสูงเนินเราสวยงามนะครับเพจสูงเนินบ้านฉันลงแต่สิ่งดีๆนะครับเราไม่ต้องการความขัดแย้งนะครับต้องการการร่วมมือกันพัฒนาสูงเนินเรานะครับให้ ก้าวหน้านะครับเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับสูงเนินเราเป็นอำเภอถิ่นเดิมโคราชนะครับการรักการสามัคคีกันนะครับการแข่งขันคือเกมกีฬานะครับแต่การรู้รักสามัคคีคือความสำคัญของอำเภอสูงเนินนะครับเราเพจสูงเนินบ้านฉันวันนี้อยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลสูงเนินก็ผลสรุปนะครับกลุ่ม รักสูงเนินเพื่อสูงเนินนะครับก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะครับแล้วกลุ่มสูงเนินคิดใหม่ทำใหม่นะครับก็ได้เบอร์สองนะครับนายกแล้วก็เบอร์หกถึงเบอร์สิบสองนะครับเพื่อความตกลงกันเรียบร้อยนะครับวันนี้ประธานกกตนะครับก็มีท่าน รักษาการแทนนายอำเภอสูงเนินนะครับท่านมาเป็นประธานกกตอำเภอสูงเนินนะครับท่านพีรวัฒน์พีรวัฒนานะครับก็ท่านปวุโสนั่นเองนะครับท่านก็มาเป็นกรรมการกกตนะครับเพื่อรับ ฟังข้อปัญหาต่างๆนะครับจากผอ.การเลือกตั้งนะครับคือ ท่านปลัด ว่าที่ร้อยโทภูมินันท์พรชีวโชตินะครับปลัดปฏิบัติหน้าที่แทน นายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับก็เป็นการ สูงเนินคิดใหม่ทำใหม่นะครับเอกสารไม่ครบถ้วนนะครับก็แต่ก็ตกลงกันได้นะครับเพราะว่า ตามตามตามกฎหมายนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับ สิ่งสำคัญในการรับสมัครการเลือกตั้งนะครับการ ครบถ้วนของเอกสารนะครับ ก่อนเวลาแปดโมงครึ่งนะครับซึ่งสีสันด้านล่างนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็สรุปนะครับกลุ่มสูงเนินรักสูงเนินนะครับก็ได้ เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินแล้วก็เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะครับผู้สมัครเป็นสมาชิก สีสันการเมืองนะครับท้องถิ่นที่สูงเนินบ้านฉันครับ บรรยากาศการให้กำลังใจกันนะครับ บรรยากาศการให้กำลังใจกันนะครับของกลุ่มสูงเนินรักสูงเนินครับ กลุ่มสูงเนินรักสูงเนินนะครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกครับนายกเบอร์หนึ่งครับนายนครกิติปุตนากรนะครับและทีมสมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับมีกำลังใจชาวสูงเนินนะครับล้นหลามนะครับ กลุ่มสูงเนินและสูงเนินครับ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะครับนายกเทศมนตรีเบอร์หนึ่งครับนายนครกิติปุตนากรนะครับ วันนี้ความคู่มาครับ ลูกชายน้องชายครับอย่าหน่องนะครับอย่าหน่องนะครับครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับ กับชาวสูงเนินนะครับวันนี้ กำลังใจล้นหลามนะครับ กลุ่มรักสูงเนินเพื่อสูงเนินครับเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกครับนายกเทศมนตรีเบอร์หนึ่งนะครับ
เห็นหน้านายกเลย วาเลนไทน์พอดีเลยเนาะ
น้องนายกนครเบอร์หนึ่งครับอดีตนายกเทศมนตรีเบอร์หนึ่งครับและสมาชิกเบอร์หนึ่งทั้งเบอร์หกทั้งสองเขตครับ มีนักการเมืองหน้าใหม่นะครับน้อง น้องต้านะครับคุณสรวุฒิกิติบุญธนากรนะครับแล้วก็เฮียหน่องนะครับเฮียหน่องเป็นน้องชายของท่านนายกนครนะครับแล้วก็ท่านกลัดเกษมนะครับ อดีตปลัดเทศมนตรีเออปลัดเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ นักการเมืองหน้าใหม่ท่านนะครับคุณอัศนีนะครับอัศนี ธิดาธรโสภิตนะครับน้องของผู้ใหญ่วันนะครับน้องผู้ใหญ่วันนะครับ
ธรรมดาเนี่ย
อ้าวนี่มิตรภาพรวมใจครับขอเสียงหน่อยสู้ไหมเชียร์ไหมเชียร์ไหม โอ้สีสันครับสีสันครับ
รักสูงเนินสู้สู้ รักสูงเนิน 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 ขอบคุณมากครับ เที่ยวไปหานายก เที่ยว ไปเรียกคนนั้นมาตีวัน
ขอเสียงหน่อยขอเสียงเบอร์ไหน เบอร์ไหนเบอร์ไหน ดังๆหน่อยเดี๋ยวพร้อมๆกัน นับเบอร์ไหนเบอร์ไหนนับเอานับหน่อยนับหน่อย
ได้หลายภาพจ้า ไม่ได้เข้าเลย